เป็นโลกออนไลน์ที่เขาแชร์กันเป็นคลิปของนักท่องเที่ยวต่างชาติคือติดไฟแดงแล้วก็จะโชว์เก๋า
อืม ครับ อา
จะขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนผลัดแผลงแล้วก็จะฝ่าไฟแดง
ครับ
แต่ว่าคลิปเหตุการณ์นี้เป็นยังไงดูกันพร้อมๆกันค่ะเนี่ยค่ะ ก็คือ <laughs> หลายคนก็ อืม ไม่รู้จะยังไงดีสำหรับหนุ่มฝรั่งเศสรายนี้ไปท่องเที่ยวที่หาดป่าตอง
อา
แล้วก็พยายามถ่ายคลิปตัวเองนะคะ เบิ้ลมอเตอร์ไซค์แล้วสุดท้ายเสียหลัก
โอ้โฮ เมื่อกี้พี่ออนถามว่าไม่รู้คนจะรู้สึกยังไงดี ตอนนี้ผมรู้สึกขึ้นมาทันทีเลยครับ สอเสือมอม้า โอ้โฮ
จะสมน้ำหน้าใช่ไหมคะ
แรแรงไปไหมอะ
ไม่หลายคนบอกก็ไม่ควรจะทำแบบนี้จริงๆอะนะคะเอาก็เป็นว่าอย่าทำแบบนี้แล้วกันเป็นหนุ่มฝรั่งเศสเนาะแทนที่จะมีคนช่วยก็ชาวบ้านเขาโห่กันแทนนะคะ
อื้อฮือ
อีกคลิปหนึ่งน่าจะเกิดช่วงสงกรานต์จะไปเล่นน้ำกัน แต่เห็นแล้วไม่สนุกเลยดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเขาสนุกกันจริงๆใช่ไหมคะ
เออ
มาพ่นควันดำจะขนาดนี้
ไฟ ไฟไหม้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องเอาน้ำไปสาดแล้วอย่างเงี้ย
น่าจะจงใจเลยแหละ เอาหลายคนก็บอกแบบนี้นะ จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าสภาพรถแบบนี้อย่าออกมาใช้เลย เห็นคลิปแล้วไม่สนุก เพราะว่ากระบะคันนี้พ่นควันดำฟุ้งเต็มถนน หลายคนบอกอย่าปล่อยผ่านนะ แจ้งตำรวจกทอะไรดำเนินคดีได้นะคะ
อื ม